I saw the storm, felt the wind begin to change. I saw the sky rip wide
รายการ BG โกล พรีวิว กลับมาอัปเดตความพร้อมของทีม เดอะ แรบบิท บางกอกกล๊าส FC ที่เตรียมลงสนามนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ บุกไปเยือนพลังเพลิงปตท.ระยองในวันอาทิตย์นี้ครับ ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 นัดสุดท้ายของฤดูกาลจะลงสนามพร้อมกันทุกคู่วันอาทิตย์นี้ โดยทีม เดอะ แรบบิท บางกอกกล๊าส FC เพิ่งเปิดบ้านลีโอสเตเดียมพ่ายให้กับทีมสิงห์ท่าเรือมา 2-3 ทำให้เกมนี้ BG หวังจะสร้างผลงานได้ดีอีกครั้งในการบุกไปเยือนทีมพลังเพลิงปตท.ระยอง ความพร้อมของทีม เดอะ แรบบิท เกมนี้ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนทำให้โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดผู้จัดการทีมสามารถส่งผู้เล่นลงสนามได้แบบฟูลทีมโดยผู้รักษาประตูนฤทธิ์ทวีกุลนายทวารมือหนึ่งคาดว่าจะพร้อมลงเฝ้าเสาต่อไปส่วนแนวรับได้สุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วกลับมาช่วยทีมอีกครั้งเช่นเดียวกับพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์คาดว่าน่าจะกลับมายึดตัวจริงได้ครั้งในตำแหน่งแผงมิดฟิลด์ส่วนแนวรุกยังคงฝากความหวังไว้ที่ลาซารัสคาอิมบี้กองหน้านามิเบียที่ซัดไปแล้ว15 ประตูในฤดูกาลนี้เป็นตัวจบสกอร์
She sees his face, feels his touch on her hand, remembers when she had everything. One day she will again. I heard the sound.
ด้านทีมพลังเพลิงปตท.ระยองที่เพิ่งบุกไปพ่าย BC เทโรทำให้พวกเขานั้นร่วงตกชั้นไปเล่นในศึกยามาฮ่าลีกวันเรียบร้อยแล้วในฤดูกาลหน้าเกมนี้อาจารย์พยงขุนเนนเฮดโค้ชจะส่งทัพใหญ่ลงสนามเป็นการตอบแทนแฟนบอลในบ้านโดยดาวเตะตัวหลักอาทิกฤษณะกลั่นกลิ่นบัวแชมป์ฟรานซิสไพฑูรย์เทียบมาณรงค์ชัยวชิรบาลอามาดูออสตาราและกิรติเขียวสมบัติพร้อมรบสำหรับเกมนี้ สถิติการพบกันในลีกของทีมบางกอกกล๊าส FC พบกับปตท.ระยองในเลกแรกที่สนามลีโอสเตเดียมซึ่ง BG ถล่มเอาชนะทีมพลังเพลิงไป 5-2 การก้าวมาถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาล BG ต้องเจอกับหนทางที่ยากลำบากแต่สิ่งที่ผลักดันให้ทีมนั้นเดินหน้าก้าวต่อไปก็คือกำลังใจจากแฟนบอล BG เกมนี้เรามาร่วมให้กำลังใจนักเตะในเกมทิ้งทวนโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน